าเหตุที่ดาโดนตัดกระเป๋านะคะเพื่อนๆเพื่อเป็นประสบการณ์ให้กับเพื่อนๆได้รับ สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกๆคนของดานะคะ นานพอสมควรค่ะที่ดาไม่ได้ลงคลิปวิดีโอเลยเพราะดากลับไปเมืองไทยนะคะเพื่อนๆจะกลับไปดูแลคุณแม่นะคะ แล้ววันนี้ดาเดินทางกลับมา ดาอยากจะมาแชร์ information ค่ะคือข้อมูลนะคะประสบการณ์ที่ดาได้รับนะคะ ในการเดินทางกลับเข้ามาอเมริกานะคะแต่ว่าก่อนอื่นดาก็อยากจะเล่าเรื่องราวตอนที่ดาอยู่เมืองไทยนะคะอยากจะขอบพระคุณคุณแม่เป็นอย่างมากเลยนะคะ ที่อยู่ ให้ดาได้ดูแลค่ะ คือเป็นกำลังใจที่สำคัญอย่างมากเลยที่ดาได้ดูแลแล้วก็ ตอบแทนบุญคุณนะคะ ได้เปลี่ยนผ้าอ้อม ได้ทำอาหารให้ทาน ได้อาบน้ำอาบท่าให้ท่านสระผมให้ท่านนะคะ ซึ่งดาดีใจมากที่มีโอกาสได้ทำอย่างนั้นนะคะ ดารีบกลับไปเมืองไทย เพราะว่าดากลัวค่ะ กลัวไม่มีโอกาสได้ทำอย่างนั้น ก็ต้องขอบพระคุณคุณแม่อย่างมากค่ะ ที่เข้มแข็งนะคะ เข้มแข็งให้ลูกได้ดูแล ซึ่งเป็นกำลังใจให้กับลูกๆทุกคนมากเลยค่ะ ประสบการณ์ของดาวันนี้นะคะ ที่ดาอยากจะมาแชร์ก็คือโดนตัด กุญแจค่ะ ไม่ใช่เฉพาะกุญแจนะคะ เนี่ยซิปนี่จะรูดไม่ได้เลยเดี๋ยวยังไงดาให้ดูนะคะดาอยากจะแบ่งแชร์ข้อมูลเพื่อนๆนะคะ ในการแพ็คของกินมาจากเมืองไทยนะคะ ว่าสิ่งต้องห้ามนำขึ้นเครื่องบิน มาที่อเมริกานะคะ คืออะไรตอนนี้ กฎเขาเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะแล้วดามีข้อมูลมากมายเลยที่จะมาเล่ามาแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟัง อ๋อแล้วดาก็ขอโทษขออภัย FC ทุกๆคนทุกคนนะคะ ตอนที่ดาอยู่เมืองไทยดาไม่ได้ทำคลิปวิดีโอเลยค่ะ สาเหตุหรือคะดาให้เวลากับครอบครัวเต็มที่อยู่เมืองไทยนะคะ ให้เวลากับตัวเองแล้วก็ครอบครัวค่ะยังไงดาจะพาเพื่อนๆมาดูของที่ดาได้กลับเมืองไทยค่ะ ที่กลับมาถึงบ้านนะคะ และเล่าประสบการณ์สาเหตุที่ดาโดนตัดซิปกระเป๋าค่ะ หัวอกเมียฝรั่งนะคะบินกลับไปไทยแต่ละทีนี่ลำบากมากเลยค่ะเนี่ยดาก็เปลี่ยนเครื่อง3เที่ยวนะคะ3รอบเลย แต่ก็ดีนะคะคือมีประสบการณ์การทำอะไรด้วยตัวเอง ก็ทำให้เรารู้มากขึ้น แข็งแกร่งมากขึ้น แล้วก็เข้มแข็งมากขึ้นด้วยนะคะได้เรียนรู้ได้สู้ ด้วยตัวเองนะคะ ประสบการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างได้มาก็มีการแลกเปลี่ยนนะคะโอเคค่ะ มาดูนะคะ ดูซิปกระเป๋าของดากันค่ะ นี่ค่ะเพื่อนเจ้าหน้าที่ที่กงสุลคือไอที่ Immigration นะคะ US Immigration นะคะ ได้ตัดซิปของดาอย่างนี้เลยค่ะ ซึ่งดาก็มีคำถามนะคะทำไมตัดอย่างนี้นะ มีวิธีอื่นมากมายที่จะตัด แล้วทำให้กระเป๋าของเราใช้ต่อได้ หรือไม่งั้นก็ประกาศเรียกดานะคะ ดาก็จะไปเปิดกระเป๋าให้กับท่านนะคะ คือเสียความรู้สึกพอสมควรค่ะ คือวิธีการล็อกกระเป๋าของดานะคะที่ทำให้ดามีคำถามกับไอเจ้าหน้าที่นะคะ ถ้าจะตัดตัดตรงนี้ ตัดตรงนี้สองจุดนี้ก็โอเคแล้วนะคะ จุดนี้และจุดนี้นะคะ แล้วกระเป๋าก็ยังพอมีที่ดึงนะคะ แต่แม้เจ้าหน้าที่ดันมาตัดตรงจุดนี้นะคะ ไม่รู้เขาตัดอะไรของเขาอะคือตัดให้มันละยากลำบากเหลือเกินแค่ตัดตรงจุดนี้ จุดนี้ก็โอเคแล้ว แล้วกระเป๋าครั้งต่อไปก็ยังสามารถล็อกได้ หรือไม่งั้นแค่ประกาศเรียกชื่อดา โอเค ดาไปเปิดให้เลยค่ะ แล้วอีกอย่างที่ดาไม่เข้าใจนะคะ เพราะว่าการเดินทางของดาน่ะ ดาเดินทางมาจากโดฮาก็คือซาอุดิอาระเบียมาที่บอสตันนะคะ ซึ่งก็immigration ที่บอสตันก็ได้เช็คกระเป๋าของดาเรียบร้อยนะคะ คือดาก็ได้บอกเขานะคะกับเจ้าหน้าที่ว่าดาน่ะได้นำอาหารมาจากเมืองไทย ซึ่งเราก็ได้เอากระเป๋าออกไป แล้วก็เปิดให้เจ้าหน้าที่เช็คนะคือดาไปเปิดกุญแจแล้วนำกระเป๋ามาให้เจ้าหน้าที่เช็คทุกใบ ซึ่งก็มีใบนี้ใบเดียวนะคะ ที่เจ้าหน้าที่ต้องเช็คที่บอสตันอ่ะโอเค หลังจากเจ้าหน้าที่เช็คแล้วก็บอกว่าโอเคเธอผ่านได้นะคะ นั่นก็คือเจ้าหน้าที่ที่บอสตัน คราวนี้ดาต่อจากเครื่องจากบอสตันมาที่ดีทรอยต์นะคะเพื่อนๆ immigration ที่ดีทรอยต์ค่ะ ที่ตัดกระเป๋าของดานะคะ โดยที่ไม่ประกาศเลยคือในกฎนะคะ คือเมื่อเราบินมาทางจาก overseas นะคะ ก็คือจากต่างประเทศ แล้วเข้ามาในอเมริกาจุดแรกที่เราเข้ามานะคะ เจ้าหน้าที่เขาก็จะทำการตรวจเช็ค ถ้าเรามีอาหารมีอะไรเราบอกเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่เขาก็จะตรวจเช็คดูว่า สิ่งที่เรานำเข้ามาผิดกฎหมายผิดกฎของเขาหรือเปล่า เมื่อไม่ผิดกฎเขาก็อนุญาตให้ผ่าน นั่นก็คือเขาก็ทำหน้าที่ของเขา ซึ่งตรงจุดนั้นดาก็ผ่านมาแล้ว แต่จากบอสตันมาดีทรอยต์ก็คือจุดที่ 2 แต่คือเมื่อดาได้ตรวจเช็คจาก immigration ที่บอสตันแล้วดาไม่เข้าใจทำไมที่ดีทรอยต์ต้องมาเช็คกระเป๋าของดาอีกครั้งหนึ่ง หรือหากต้องเช็คทำไมไม่ประกาศเรียกชื่อดา ดาก็จะไปเปิดกระเป๋าให้นะคะ ซึ่งดาก็ไม่ได้ทำอะไรผิดกฎหรือว่าไม่ได้นำอะไรที่ผิดกฎหมายเข้ามา ตรงนี้ดาก็ไม่เข้าใจเหมือนกันค่ะทำไมถึงตัดกระเป๋าโดยไม่เรียกชื่อเราให้เราไปเปิดให้ หรือว่าไม่บอกให้เรารู้ หรืออะไรประมาณนั้นความจริง คือไม่จำเป็นต้องไปเช็คครั้งที่สองเลยตรงนี้ดาก็ไม่เข้าใจเหมือนกันค่ะ คือทำให้ดาบอกเลยว่า ถ้าจะบินไปที่เมืองไทยแล้วใช้สนามบินดีทรอยต์นี่ดาจะไม่ไปเลยค่ะ คือหลายครั้งที่ดากลับมาที่สนามบินตรงนี้มีปัญหาตลอดเลยค่ะ ที่ชิคาโกก็ไม่มีปัญหานะคะ ไม่รู้อะไรของเขา แล้วนี่เป็นครั้งที่สองที่ดาเจอประสบการณ์แบบนี้ เป็นประสบการณ์ที่ไม่ดีเลยนะคะ วิธีการที่ดาต้องเปิดกระเป๋าของดาดาต้องใช้นิ้วตัวนี้ค่ะ แต่ว่าครั้งต่อไปในการเดินทางดาไม่สามารถจะใช้กระเป๋าใบนี้ได้อีกแล้ว แล้วอาหารตอนนี้อาหารต้องห้ามนะคะเพราะที่ไม่สามารถนำเข้ามาได้ เพราะว่าผิดกฎของเขาคือพวกหมูค่ะ เป็นพวกหมูแล้วก็เนื้อนะจะไม่อนุญาตให้นำเข้ามาใน US แล้วนะคะสำหรับของดาที่เขามีอาหารไอมีปัญหาด้วยอ่ะ คือเขาสแกนแล้วเขาเจอนี่ค่ะ ขออนุญาตนะคะ เดี๋ยวดาให้ดูนะคะ <laughs> สิ่งที่ดานำมา นี่นะเอาปัญหานะคะ เนี่ยเขาบอกว่ามันสแกนแล้วมันมีหมูนะคะ แต่ความจริงนี่ไม่ใช่ค่ะ นี่คือไอ้ทอดกระเทียมนะคะ นี่คือกระเทียมนะคะ แล้วก็นี่ก็คือพริกผงนะคะ นี่ก็คือเจ้าหน้าที่ที่บอสตันเขาบอกดานะคะว่า เนี่ยเวลาสแกนตรงเนี้ยน่ะ มันจะคล้ายๆกับหมูเขาเรียกว่าเป็นเนื้อหมูนะคะอ๋อแล้วก็เนื้อนะคะนำเข้า US ไม่ได้ตอนนี้นะคะ หากใครที่กำลังจะแพ็คของอาหารนี้เข้ามาก็ให้ระมัดระวังนะคะ มาดูกันค่ะว่าดาได้อะไรมั่งนะคะ มาจากเมืองไทยค่ะ ดาได้นี่มาเยอะเลยนะคะ มีญาติของดานะคะ เพื่อนๆจ๋าเขาทำนี่เองเลยค่ะ คือผลิตเป็นยี่ห้อของเขาเองเป็นญาติกันนะคะ แล้วดาก็ซื้อมา10ห่อค่ะเจ้าหน้าที่ที่บอสตันก็ได้สอบถามดาแล้วนะคะ แล้วเราก็ได้เข้าใจแล้วว่านี่ก็คือ กระเทียมทอดค่ะ กระเทียมเจียวนะคะ ไม่ใช่หมูนะคะ ซึ่งเจ้าหน้าที่ที่บอสตันก็ได้อนุญาตให้ผ่านนะคะ เจ้าหน้าที่ที่ดีทรอยต์ก็อนุญาตให้ผ่านเหมือนกันค่ะ แต่ว่าหลังจากที่ ตัดซิปของดาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ตรวจเช็คนะ ถึงอนุญาตให้ผ่าน โอ้ยไม่รู้ว่าอะไรของเขาเนาะ ดาได้มะม่วงแผ่นมาด้วยค่ะ ได้มะม่วงแผ่น แต่หมูนี่หากบดละเอียดอย่างนี้เขาก็บอกว่าโอเคนะคะ คือเจ้าหน้าที่ก็อนุญาตให้ผ่านมาได้ นี่ก็คือหมูหยองนะคะ อนุญาตให้ผ่านนะคะ แล้วดาก็มีปลานะคะ แล้วนี่ก็คือไก่ยอที่ดานึ่งเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็แพ็คมาจากเมืองไทย นี่ก็คือสิ่งที่ดาได้ค่ะ แล้วดาได้อันนี้ซอสหอยนางรมค่ะจากเมืองไทยนะคะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าถูก แล้วก็มีนี่ของถูกใจสุดๆเลย นี่ผ้าเช็ดมือมาจากเมืองไทยนะคะ คือไม่อยากทำเองค่ะสากกระเบือค่ะสากกระเบือนะคะดาหาซื้อที่นี่สากกระเบือน่ะไม่มีค่ะ แล้วของเก่าของดาน่ะ เพื่อนๆเลยต้องล้อเลยเวลาดาทำอาหารลงคลิปนะคะ เพื่อนบอกว่าโอ้ยดึกดำบรรพ์ <laughs> สากกระเบืออายุ100 ปีแล้วนะคะ ของดาความจริงไม่ใช่100 ปีค่ะ คือตั้งแต่ดามาอยู่อเมริกาปีแรกก็ประมาณ 13 ปีนะคะ ดาก็เลยซื้อมา 2 อันเลยค่ะ เพื่อนๆจ้ะ2อันเลยนะคะสากกระเบือนะคะ จากเมืองไทยถูกด้วยค่ะ อันนี้ไซส์นี้30นะคะ และไซส์นี้40นะคะ ถูกนะคะ แล้วดาก็ได้ค่ะนี่แมลงทอดนะคะ นี่คือตัวปัญหาอย่างหนึ่งที่เจ้าหน้าที่สงสัยนะคะ คือเขาเรียกอะไรแมงชอนนะคะ เพื่อนๆจ๋าแมงกิดซอน เพื่อนๆก็จะเห็นว่าเจ้าหน้าที่เขาก็เปิดดูนะคะ ซึ่งดาก็ทอดแล้วก็ตากแห้งมาเรียบร้อย4ถุงค่ะ แต่ว่าหลังจากตรวจแล้วเขาก็ให้ก็ผ่านอยู่นะคะ ซึ่งก็ถือว่าโอเคอยู่ เพราะว่าเขาอนุญาตให้ดาผ่านนะคะ แม้จะปาดซิปกระเป๋าของดาให้โมโหนิดๆครั้งต่อไปเราใช้ไม่ได้แล้วเนาะแล้วนี่เลยค่ะปรุงรสนะคะเครื่องปรุงรสมาเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าอะไรที่เป็นหมูไอเป็นเนื้อน่ะที่เป็นชิ้นๆน่ะเขาจะไม่ให้ผ่าน แต่ว่าตรงจุดนี้ดาไม่แน่ใจนะคะว่าเขาอะไรของดาทิ้งหรือเปล่านะคะ คือบางทีเราซื้อเยอะเราก็เลยจำไม่ได้ว่ามีอะไรไอหายไปไหมนะเนาะแต่ว่าถึงแค่นี้ก็โอเคแล้วค่ะดาก็หอบรสดีมาจากเมืองไทยด้วยค่ะแล้วก็ไมโลค่ะ เครื่องดื่มจากเมืองไทยแล้วก็ดาจะซื้อนี่มาเยอะเลยค่ะ เพราะว่าดาจะมาทำครีมนวดนะคะ โดยผสมกับค่ะเดี๋ยวดามาดัดแปลงกับหญ้าเอ็นยืดนะคะ ซึ่งดามาซื้อมาทั้งเขียวทั้งแดงทั้งเหลืองเลยนะคะเพื่อนๆ แต่ก็ต้องขอบคุณเจ้าหน้าที่นะคะ ถึงเขาจะสงสัยแต่ว่าเขาก็ให้ผ่านตรงนั้นต้องขอบคุณอยู่นะคะ แม้จะโมโหนิดๆแต่ก็ขอบคุณค่ะ เพราะว่าดาก็ซื้อมาเยอะพอสมควร ดาได้น้ำพริกมาด้วยค่ะ ถูกด้วยค่ะเพื่อนๆดาราคา อันนี้50 บาทนะคะ50 บาทต่อกระปุกนะคะ ซื้อมา5กระปุกค่ะซึ่งก็มี3รสนะคะ ได้ปลากระป๋องด้วยค่ะ ได้ปลากระป๋องมา2แพ็คนะคะ เนี่ยก็คือแพ็คเล็ก คือคนละรสชาติแล้วก็ดาได้อะไรแบบใหญ่มาด้วยนะคะเพื่อนๆเนาะค่ะ แล้วก็เนี่ยค่ะ ฟ้าไทยนะคะ เครื่องปรุงนะคะ ฟ้าไทยดาไม่เคยลอง แต่ว่าดาก็ลองแล้วก็มีแป้งโยธีของไทยเราด้วยค่ะ เนี่ยก็คือปลาร้าสับรสเด็ดที่ดาซื้อมานะคะ100 บาทค่ะ100 บาทนะคะ เนี่ยค่ะดาก็อยากมาแชร์ประสบการณ์นะคะ หากเพื่อนๆน่ะมีประสบการณ์แบบนี้ไหมก็เล่าสู่กันฟังนะคะ แล้วการแพ็คของระวังนะคะ เข้ามาอเมริกา ถ้าเป็นเนื้อหมูหรือว่าไอ เนื้อวัวเนื้อควายนะคะดาไม่แน่ใจว่าถ้าเป็น beef jerky อย่างที่เราเรียกกันที่ USA นะคะ ว่าจะเข้ามาได้ไหม ก็มีความเสี่ยงอยู่นะคะเพื่อน โอเคค่ะ ดาก็ได้อัปเกรดของที่ได้มา แล้วก็สาเหตุที่ดาโดนตัดกระเป๋านะคะเพื่อนๆ เพื่อเป็นประสบการณ์ให้กับเพื่อนๆได้รับชมนะคะ ได้เรียนรู้ด้วยนะ และดาก็ขอขอบพระคุณ FC ทุกๆคนนะคะ ทุกๆกำลังใจที่มีให้กับดานะคะ FC ของดาน่ารักทุกๆคนเลย เดี๋ยวยังไงดาก็จะลงคลิปต่อเนื่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการอัปเดตด้านสุขภาพของแม่ของดา แล้วก็อัปเดตชีวิตของน้องเอนะคะ แล้วก็ไอการใช้ชีวิตการทำงานที่ USA นะคะ ยังไงดาจะมาอัปเกรดนะคะ แต่ว่าตอนนี้ดาก็ขออนุญาตค่อยเป็นค่อยไปค่ะ เพราะว่าพรุ่งนี้ดาก็กลับไปทำงานเหมือนเดิมนะคะ เรายังไงดามีเวลาดาจะค่อยๆอัปเกรด แล้วก็กลับไปทักทาย FC ทุกๆท่านนะคะ ยังไงก็รักกันน้อยๆรักกันนานๆ แล้วก็พบกันวันหลังนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกๆท่านแล้วก็สวัสดีค่ะ